Top Gun Maverick ภาคนี้ คนที่ไม่ดูภาคแรกก็รู้สึกว่าโคตรสนุก เฮ้ยมันสุดยอดจริงทะลุความคาดหวังไปได้ ก็อันนี้เป็นรีวิว Top Gun Maverick นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นภาคสองเนาะ เพราะภาคแรกเนี่ยเขาทำไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบสอง ก็แปลว่ามันห่างมาประมาณเนี่ย สามสิบหก ปีแล้วอ่ะ เออ คือนานมากนะครับ บอกเลยว่าพี่ไม่เคยดูภาคแรกมาก่อนเลยนะ แล้วต้องบอกว่า Top Gun Maverick ภาคนี้เป็นภาคที่คนที่ไม่ดูภาคแรกก็รู้สึกว่าโคตรสนุก มันสนุกมากอ่ะ เออ คือหนังเรื่องเนี้ยพี่เคยเห็นตัวอย่างมาแล้วนะครับ ใน IMAX เวลาเราไปดูหนังเรื่องอื่นๆเนาะ ก็จะเจอตัวอย่างของ Top Gun Maverick เนี่ยมาฉายปะหน้าอยู่ตลอด บอกเลยนะว่าตอนที่ดูตัวอย่างอะรู้สึกไม่มีความอยากดูเลย คิดว่ามันก็เป็นแบบหนังเครื่องบินน่ะ ต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นชอบ เป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังแบบแนวสงครามสักเท่าไหร่ แล้วก็แนวเครื่องบินขับไล่อะไรเงี้ย คือเราดูแล้วมันเราไม่หนุกอะ แต่บอกเลยว่าเรื่องนี้อะ เฮ้ยมันสุดยอดจริง พี่ไม่เคยดูหนังแบบนี้มาก่อนเลยนะ หมายถึงหนังเครื่องบินแนวแนวนี้นะ เออ มันสุดสุดยอดมากๆอ่ะ คือความความสนุกอ่ะแบบโคตรสุด สาเหตุที่พี่ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าคะแนนรีวิวนั่นแหละ จากเพจนู้นเพจนี้ ทั้งของไทยทั้งของต่างประเทศ เออ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่า บอกบอกอะไรตอนแรกอะ อย่างที่บอกตอนแรกคือว่าไม่เคยคิดที่จะไปดูเรื่องนี้เลย ไม่เคยคิดเลยนะครับ แต่พอคะแนนมันแบบดีมากใช่ไหม เราก็แพ้กระแสไม่ไหว เอ้ย ก็ลองไปดูนะ ต้องบอกว่าขนาดตั้งความคาดหวังไว้สูงแล้ว หนังยังพาพี่ไปถึงความคาดหวังและทะลุความคาดหวังไปได้อีกอะ เออ คือฟังดูแล้วอาจจะหาว่าพี่เวอร์นะครับ แต่อยากให้ลองไปดูนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ ดูจอหรือดูโรงที่มันใหญ่ๆอ่ะ มันจะได้ experience แบบค่อนข้างจัดเต็มมากๆเลยนะ เรื่องนี้ เอ่อ เนื้อเรื่อง ทอมครูซเนี่ยจะเป็นแบบ Top Gun Top Gun เนี่ยคือเป็นคนที่เป็นสุดยอดเรื่องของการบินด้วยเครื่องบินเนี่ย มันจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า Top Gun นะครับ แล้วทอมครูซก็เป็นหนึ่งในศิษย์เก่านะ แล้วมันจะมีภารกิจที่ต้องทำในเรื่องนี้ ซึ่งภาคนี้นะ ทอมครูซถูกเลือกให้มาเป็นครูฝึก ฝึกคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ไปตามตัวภารกิจอันยากอันเนี้ย ต้องฝึกให้บินเป็นให้บินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ ให้บินให้ผ่าน สภาพแวดล้อมที่จะเป็นโจทย์ในการทำภารกิจอันเนี้ย เเนื้อเรื่องหลักๆก็คือประมาณนี้ สิ่งที่เล่าในเรื่องอ่ะแต่ละช็อตแต่ละเรื่องอ่ะมันทำให้ เนื้อเรื่องมันพุ่งขึ้นไป ค่อนข้างแบบค่อนข้างดีแรกๆมาอย่างนี้นะแรกๆมาอย่างนี้ แรกๆมันนอนๆมาแค่แต่สั้นๆนะครับมันนอนมาที่เหลือก็คือหนังก็คือพุ่ง พุ่งตลอดเลยพุ่งในแง่ของแบบ feeling good อ่ะเออคือเป็นหนังที่ทำให้ feeling good ทั้งบรรยากาศภาพหน้าตาทอมครูซนักแสดงอื่นๆในในเรื่องทุกคนแบบดีมากนักแสดงดีมากแล้วก็ให้ความรู้สึก feel good มากๆเลยนะครับพี่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ ควรจะเป็นหนังแบบ ที่เข้าฉายประมาณเดือนธันวาคมด้วยซ้ำเพราะว่า มันมันเป็นหนังที่ feel good อ่ะเออมันอยากอยากให้มันแบบเป็นหนัง ที่เป็นหนังสิ้นปีอะไรเงี้ยเป็นแบบ หนังคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะเออเรารู้สึกอย่างนั้นนะอยากให้มันเป็นแบบ ถ้าเราจบปีไปกับหนังแนวแนวเนี้ยมันน่าจะเป็นเป็นปีที่ดีมากเลยอ่ะอืมพี่ให้พี่รู้สึก feeling กับ Top Gun ไว้อย่างนั้นนะครับดนตรีที่ใช้ในเรื่องเรื่องนี้นะครับพี่บอกเลยว่า มันเสริมกันมากแล้วมันก็เป็นคลาสสิกเนาะไอ้ตือดื้อตือดื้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 อเออพี่ไปดูที่เมเจอร์โยธินนะคือเหมือนเราเราออกจากโรงมาแล้วอ่ะยังเหมือนยังอยู่ในหนังอยู่เลยเพราะว่าเมเจอร์เนี่ยเปิดตลอดนะครับไอ้ตือดื้อตือดื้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 อเนี่ย เออแล้วทำให้เราอินมากนะครับ เออ เรื่องนี้นะข้อดีของของหนังก็คือว่าตัวเนื้อเรื่องนี่แหละบทแบบว่าพี่ว่าทำบทออกมาได้ดีแล้วก็ฉากการขับเครื่องบินเนี่ย เฮ้ยมันสมจริงมากมากเลยนะสมจริง มากๆจนเรารู้สึกว่าอ๋อเขาบินกันอย่างนี้เลยเหรอเขาสู้กันอย่างนี้เหรอเออเพราะว่าถ้าเราดูตอน เมื่อก่อนเนาะเราจะรู้สึกว่าไอ้เครื่องบินพวกเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรวะเพราะเราเราดูอุลตร้าแมนอะเครื่องบินพวกเนี้ยมีหน้าที่คือให้ โดนก็อดซิลล่าหรือปีศาจเนี่ยตบเล่นใช่ไหมแล้วอุลตร้าแมนก็ไปสู้แต่ว่าเรื่องเนี้ยเอ้ยการสู้ของเครื่องบินเนี่ยสู้กันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยมันยากมากแล้ว โอ้โหมันมันดูเดือดอะมันต้องมีกลยุทธ์อะไรหลายอย่างเลยนะครับในเรื่องเนี่ยทำไว้ค่อนข้างดีข้อเสียของ ตัวเรื่องนี้นะมันมันจะมีนิดนึง มันจะมีนิดนึงที่พี่อะตั้งธงไว้ที่พี่ตั้งธงไว้ว่า เอ่อเพราะเป็นเพราะด้วยความเป็นทอมครูซด้วยแหละ มันก็เลยแบบเก่งแล้วอะทำไมมันเก่งจังเลยวะทอมครูซพี่แกนี่เก่งทุกเรื่องเลยนะเออมันเลยรู้สึกแบบนิดนึงนะแต่ว่า แกก็เล่นดีตามมาตรฐานของแกนะครับสามารถมาตรฐานของแกแต่แบบ หุยพี่เก่งตลอดเลยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมแค่นั้นแค่นั้นจริงๆแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้สึกแย่นะครับข้อเสียเล็กๆนะเล็กๆเลยที่เหลือคือหนังทำมาดีมากนะพี่ต้องบอกเลยว่าจากคนที่ไม่คิดจะดูแล้วก็คิดว่าเราไม่น่าจะชอบหนังแนวเนี้ยไม่มีทางซื้อใจเราได้หรอกบอกเลยว่ามันชนะใจพี่ไปเลยเต็มๆนะครับกับ Top Gun Maverick ปีนี้เป็นหนังที่ปีที่ได้ดูหนังดีๆหลายเรื่องมากเลยนะครับ เรื่องนี้คือหนึ่งในนั้นแน่นอนนะ ก็อยากให้น้องๆลองไปดูกันนะครับ แล้วรู้สึกยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วหรือที่กำลังจะไปดูแล้วไปดูมาแล้วนะครับ ก็บอกมานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องสาหัสศึกษาแล้วก็ ติดตามเพจสาหัสศึกษาในช่องทางของ เอ่อ Facebook แล้วก็ Instagram ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ